นะยังนะ นะสายหลวงพ่อเนี่ย อธิษฐานนะ ตลอดชีวิตเนี่ยแผ่บุญตลอดชีวิตนะ แล้วก็อธิษฐาน กรรม กรรมทั้งหลายเนี่ยใครเคยสร้างกรรม ไม่ดีเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยอะไรเราไว้เนี่ยในอดีตนั่นนะอโหสิกรรมซะนะ ข้าพเจ้าของอโหสิกรรมเข้าใจไหม ใครก็ตามที่เคย ฆ่าเคยด่าเคยตีเคยทำร้ายอะไรทั้ง ร่างกายและใจของข้าพเจ้าในอดีตเนี่ยขอขออโหสิกรรม นะนะ เวลาแผ่ไปเนี่ย ขึ้นเจ้ากรรมนายเวรเวลาเราสวดเราไปไหนเนี่ย เขาจะรู้ เพราะเราอธิษฐานไว้ นะ ในสายหลวงพ่อส่วนใหญ่เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเรื่องของลงวิญญาณนะ ถ้าใครสวดบ่อยๆเนี่ยมันจะสัมผัสในโลกของวิญญาณได้ง่าย แล้วโลกวิญญาณเนี่ยเป็นโลกที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะไม่ใช่มนุษย์นะ ไม่ใช่มนุษย์เรามีภัยเนี่ย เราไปไหนมีภัยเนี่ย มนุษย์ไปด้วยกันมันหนีจากเราแน่นอนนะ แต่วิญญาณเขาไม่ไปนะ <laughs> เขาได้อายุ ได้ความสว่าง มากนะฮะจากเราเนี่ยพอเรามีรูปมีนาม และยิ่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยคนที่ตายก่อนกำหนดมันเพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้าเรา ท่านอยากให้เราสัมผัสพวกเนี้ย มันจะได้ เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง แล้วไปไหนมันจะปลอดภัยไง ปลอดภัย <laughs> เอาเรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> เพราะนั้นอธิษฐานซะ ข้าพเจ้าก็ตั้งสัจจะและอธิษฐานนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ บุญกุศลบุญบารมีที่ทำในชาติเนี้ย จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันเนี้ยและอนาคตเนี่ยแผ่ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทีนี้พอพอลมเราดีเนี่ยเราไปไหนเนี่ยถึงเราไม่สวดมนต์เนี่ย บุญมันก็เข้านะฮะ เขาเห็นเนี่ย เราอธิษฐานเนี่ยวิญญาณมันรู้มันจะน้อมมาทันที แต่มนุษย์ไม่รู้แค่นั้นเองแต่วิญญาณน่ะรู้ นะสองข้ออธิษฐานสองข้อ อธิษฐานกับหลวงปู่ก็ได้พรุ่งนี้ ขอให้หนูสำเร็จในสิ่ง ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยเราเจ้าของบ้านเนี่ยพาลูกพาผัวไปอธิษฐาน แกะพรุ่งนี้แกะกี่โมง เบออกกระลืมตาโดนะขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ กำลังไตรสรณาคมบารมีรวมท่าน พร้อมบริวาร มาที่เรานะกำหนดไปโลกธาตุเนี่ย กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกท่านทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาริกาทั้งหมด สวดพร้อมกับเราทั่วโลกนะ สวดสบายสบาย พุทธัง ชีวิตังเม
ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปู เช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทา มิ ครูปัชฌา จา ริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขา คุณังวันทา มิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังส รณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ ปาณา ติปาตา เว รมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เว รมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เว รมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ มุสา วาทา เว รมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ สุราเม รยะ มัชฌะปมา ทัฏฐานา เว รมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขา ปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเล นะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหจิเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายา คามาธาเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โย โท โส โมหจิเต นะธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายา คามาธาเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โย โทโส โมหจิเต นาสังฆสมิงปาปะกะโต มายา ขมาทาเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อา หังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิตาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากีทานังวารังกันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัม